เคลื่อนไหวบ่อยๆนะคะ หรือว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเราเล่นโทรศัพท์เยอะแยะมากมายนะคะ คอมันก็เลยเสื่อม กระดูก กระดูก ซี หนึ่ง ถึง ซี เจ็ด ก็เสื่อม สาเหตุของการเสื่อมเนี่ย ของคอเนี่ยเริ่มจากการดู
สามกับสี่
โทรศัพท์เยอะอย่างเงี้ย ก็เสื่อมเยอะเพราะว่าเราต้องงอเราต้องใช้ไฟฟ้าเยอะนะ เมื่อกระดูกคอเสื่อมเนี่ยก็จะไปกดทับเส้นประสาทนะคะ อยู่บริเวณหลังเอวนะคะ ก็ สี่สิบ ปีขึ้นไปเป็นอยู่แน่นอนนะคะ คุณคุณคุณมิ้นอายุเท่าไหร่ละคะ เออเป็น อิริยาบถนะคะ อย่างเช่น peeler เนี่ยจะเป็นเยอะ หมอนวดหมอในโรงพยาบาลหมอทุกหมอหมอผีเนี่ยเป็นหมด <laughs> ก็คือไปรับพลังงานไฟฟ้าเยอะนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้พวกหมอเนี่ยเคล็ดขัดยอกบ่อยนะคะ เพราะคอเคลื่อนไหวก็เร็วด้วยนะคะ เวลาเรา ตึงๆนะคะ หรือว่าเรารู้สึกล้าๆเนี่ย ก็คือกระดูกคอเราเริ่มล้าเราต้องพักผ่อน แต่วิธีน่าจะช่วยได้ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะกระดูกคอมัน reflex จักระของเรานั่นเองนะคะ
เมื่อกี้รักษาเคล็ดแล้ว ร้อนเลย
ร้อนไปเลยค่ะดีมากนะคะ เออ มีโอสอนคนเดียวในประเทศไทย ไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้กันหรอก นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งไปหาหมอใช่ไหมคะ ซึ่งหมอก็หลอกเราต่อให้กินยา จริงๆมันอยู่ที่คอหมดแหละ นะคะ เบ
ขอบคุณมากค่ะ